เอาจารย์มาต้องแบบนี้ จารย์ จารย์ทำแบบนี้กัน
ครับ
จารย์ก็ไม่ลองอีกรอบ
ครับ ครับ
อาจจะเจออาจารย์
อันนี้ทั้งหมดนะก็เกจิอาจารย์นะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีที่นั่งตั้งอยู่ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ผมนายสมพงษ์วินิจเป็นปฏิมากรผู้ปั้น ทั้งหมด9เกจิอาจารย์เนี่ยนะครับพระพุทธรูปเนี่ยหลวงพ่อศิลาเนี่ยนะครับอยู่ที่อำเภออินบุรีนะถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์สมัย ลพบุรีนะครับต่อมาก็พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับวัดโพธิ์เก้าต้น นะครับแล้วก็หลวงพ่อศรีเกศโลนะครับวัดต่างๆ แล้วต่อมาพ่อมอนเนี่ยวัดที่นี่เองวัดโพธิ์เก้าต้นนี่เอง วัดแก้วนพคุณนี่เองนะครับหลวงพ่อคูณนะครับวัดสังฆราชาวาส ครับแล้วก็หลวงพ่อเจ๊กจริงๆนะวัดละนามนะครับหลวงพ่อเจ๊กนี่ขณะที่ทำคลิปหลวงปู่ให้ติดนะครับ แล้วก็หลวงปู่บุตรดานะครับจริงๆเนี่ยวัดกลางภูศรีเจริญสุขนะครับหลวงพ่อทูลนะครับท่านอยู่วัดอิมขามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแพรเขมังกโลวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อจวนนะครับวัดหนองตุ่ม นะครับหลวงพ่อจวนนี่ถือว่าสมัยนั้นนี่ท่านเกจิอาจารย์ดังนะหลวงพ่อจรัญจิตธโม นี่คือจริงวัดอัมพวันนะครับและองค์สุดท้ายคือหลวงพ่อฉาบเขมังกโล นะครับ เขมังกโลก็ถือว่าหลวงพ่อฉาบที่
หลวงพ่อฉาบเป็น หลวงพ่อพระเกจิ
ครับ
วัดศรีสาครที่
ที่ได้สมรสมงคล
ประชาชนชาวสิงห์บุรีกราบไหว้บูชา
ครับ ได้
กันในช่วงท้ายๆ ช่วงประมาณปีสุดท้ายของท่านน่าจะปี 2559 วันนี้ก็ได้มาถ่ายรูปพระเกจิองค์นี้ยืนคู่กับอาจารย์สมพงษ์ผู้ปั้น ทั้ง9เกจิ ตามรูปที่เรียงราย ไปถึง องค์แรกนะฮะ ครับ